คิดรอบครอบครัว สัปดาห์นี้
คิดยังไงกับการที่วัยรุ่นมีความคิดฆ่าตัวตาย
คนที่ฆ่าตัวตายแล้วฆ่าตัวตายสำเร็จนะคะส่วนมากไม่ค่อยบอกใคร
แล้วการตำหนิรุนแรงหรือการด่าทอเนี่ยเหมือนเราไปฉีดหน้าเด็กอะ
ครับ
เรามองว่าเฮ้ยเรื่องเล็กนิดเดียวแก้ไขไม่เห็นยากเลยแต่สำหรับคนคนนั้นสำหรับเขาณ
อืม
โมเมนต์หรือขณะเขาเวลานั้นน่ะเขารู้สึกว่าไม่มีทางออก
อืม
คือในวัยรุ่นต้องยอมรับว่าสิ่งที่มีความสำคัญกับเขาคือเพื่อนและการถูกยอมรับ
การฆ่าตัวตายหรือการตายเนี่ยน่าจะเป็นทางออกที่จะทำให้พ้นทุกข์
อืม
คืออยู่ตรงนี้ไม่ไหวแล้วล่ะ
อืม
ไปดีกว่า
ใช่
แต่ในช่วงชีวิตของวัยรุ่นเนี่ยมันมีแต่เรื่องเรียนกับเพื่อน
ครับ
ถูกป่ะกับความรักอะ
อืม
งั้นถ้ารักไม่รักไม่สมหวังเพื่อนเติมไม่เต็ม
อืม
เรียนก็ตก
อืม
มันก็ไม่เหลือไง
ติดตามทางออกของปัญหานี้ได้ในคิดรอบครอบครัว อาทิตย์นี้